โอ้โหฮะ ต้นนี้ถือว่าไม้แปลกที่น้าเล็กเคยเห็นนะก็คือ วาสนาสีทองฮะนะ ก็เป็นไม้ใบสวยที่ เห็นนะวาสนาต่างจากทั่วไปก็ตรงที่ว่าใบของเขาเนี่ยมันออกสี ตองอ่อนนะสีเหลืองๆทองๆฮะเขาก็เลยเรียกว่าวาสนาสีทองฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมสำหรับวันนี้ไม้แปลกสำหรับน้าเล็กก็คือต้นวาสนาสีทองฮะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกนะเป็นไม้ประดับ ที่มีสีสันสวยงามโดยเฉพาะใบของเขา ใส่กระถางโชว์เนี่ยโห สวยเด่นเลยฮะนะเปลี่ยนกระถางใหญ่เนี่ย อันนี้ก็ น้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นนะ มาขายที่ร้านคุณกิ๊กอ่ะ นี่มีเห็นไหมฮะมี กระถางอย่างนี้ประมาณสักกระถาง6 นิ้วเนี่ย ราคาอยู่ที่150 บาท นะ ก็สูงประมาณสักฟุตหนึ่งนะประมาณนั้น เนี่ย
อะไร
ใครสนใจก็ทักกันมาได้ฮะที่ ร้านคุณกิ๊กฮะนะ
อ๋อเหลือต้นนิดเดียวโอ้โหไม่ต้องกลัวหนัก
ตลาดนัดหน้ามาก็คงเจอกันนะวันอังคารแต่ถ้าใครกลัวว่าจะไม่เหลือไม่ทันก็ ทักไปที่เบอร์คุณกิ๊กได้เลยฮะนะสนใจก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวน้าเล็กให้เบอร์ นะเนี่ยไม้สวยๆ ที่ชื่อว่า วาสนาสีทองครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ